นี่ Subway เราไปโปรมาแล้วครับ อย่างโหดไม่เชื่อดูเงินเลย นี่ซื้อได้ทุกตัว เนี่ย ซื้อ ที่ไหน ใช้ตัวนั้น โอเค ใช้มั่ว เงี้ยใช้ได้มั่ว ดีนะตอนนั้นสเก็ตบอร์ด ก็ใช้ได้อีก ก็กุญแจมีเป็นหมื่น แรงกว่า โอ้เลย แต่มันแหลกอะ เล่นได้รัวแหละ
เราขอถ่ายใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปใหม่ เพราะว่าคลิปนี้มัน นานเยอะ
เราโปรมา
เรา
โคตรดีอะ
แป๊บเดียว
พี่เราโปรให้ ก็ใช้ได้อีก ก็ตาย ก็ใช้รัวแหละ 4 ทุ่ม 8นี่ อย่างโหดอะ แบบดีมาก มีเงินเป็นล้านอะ นี่ไง โปรมา มีแอป จุ๊บ สเก็ตบอร์ดมอนเตอร์ดี เราขอตายก่อน
เอ้ยหยุด
แป๊บนึงครับ
นั้นพี่ชามิงเล่นถึงคะแนนเท่าไหร่แล้ว
ครับตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้ครับ ใช้ไป
เดี๋ยว เลื่อนไม่ได้ครับ อ้าว มันเปียกน้ำเยอะเกิน
อ๋อ นั่นนะครับ
กดเลย
ใช้ตัวนี้แหละ
โอ้นี่โหดอันนี้เนี่ยบวกเยอะ กดใช้ครับ กดใช้ ครับ ครับเราโปรครับ
รู้แล้ว โปรกี่ล้าน โปรเป็นหมื่นอ่ะ
แหลกอะ
ก็ใช่ไง โอ้ แชมป์ครับ
นี่มันตายครับ
ครับ แต่เราแค่แกล้งตายค่ะ
ก็ใช้ครับ
ก็1 ปีครับ
ปีผ่านไปก็ไม่ตายครับ
อันนี้เราเล่น แต่เราตายเราจะไม่ใช้กุญแจนะครับ โอเคครั้งนี้
ไม่ใช่ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน นี่ ดู อ้าว นี่ดูตัวเรา ซื้อตัวนี้ดีกว่า นี่ ดูกุญแจเงิน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ